วันนี้นะครับขอบคุณมากๆนะครับ โดยเฉพาะ หัวเรือใหญ่ของสิงห์มิวสิกนะครับบอสสิงห์นะครับ แล้วก็คุณออนนะครับหรือเปรียบเสมือนเป็นพ่อแม่อีกคนหนึ่งของนุ๊กธนดลนะครับ เป็นทั้งพ่อทั้งแม่ทั้งพี่ นะครับ ที่มาอยู่ร่วมชายคาบ้านสิงห์แห่งนี้นะครับ ก็เป็นวันที่ มาเห็นแล้วนี่ เป็นเปรียบเสมือน พลังวิเศษเหมือนเพลงที่เพิ่งออกไปนั่นแหละนะครับ ที่จะทำให้ นุ๊กธนดลนะครับ แล้วก็ป๊ายปายโอริโอ้นะครับ มีพลังในการที่จะสู้ต่อนะครับ มาเห็นพี่ๆเพื่อนร่วมงานนะครับ พี่ๆทีมงานทุกๆคนทุกๆท่านนะครับ โอ้วันนี้ถือว่า พ่อก็อุ่นใจนะครับ ที่ลูกชายมาอยู่ตรงนี้ โดยที่มี ผู้บริหารมีพี่ๆเพื่อนๆคนรอบข้างนะครับ พร้อมที่จะช่วยเหลือผลักดัน พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันกับน้องนะครับ ทุกๆคนเป็นปีที่แสนพิเศษมากกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา โดยจริงแล้วนะครับ นุ๊กธนดลนี่ ตั้งแต่เกิดมานี่ถามได้เลย ไม่เคยได้เป่าเค้กหรอก เพราะว่าไม่ไม่ใช่ มันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ แต่ด้วย ภาระครอบครัวด้วยอะไรต่างๆ บางครั้งในครอบครัวเราสอนลูกบอกลูกลูกเข้าใจนะครับว่าเราไม่จำเป็นต้อง ไปยึดถือขนบธรรมเนียมประเพณีของ อะไรใครหลายๆคนหรอก แต่ในส่วนตรงนี้ เรา save ตรงนี้เราประหยัดตรงนี้นะครับ ให้ เผื่อวันข้างหน้าพอมีอยู่มีกินพอที่จะจับจ่ายใช้สอยตรงนี้ได้ เราทำมันก็ไม่เสียหลายนะครับ ตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่เล็กมาก็ก็จะบอกสอนลูกในลักษณะนี้ นะครับ ก็พลอยอพอนุ๊กธนดล นะครับ มีชื่อขึ้นมาหน่อยนะครับ ช่วงปีสองปีมานี้ก็พลอยให้น้องเหนียนะครับพลอยได้เป่าเค้กไปด้วยครับ <laughs> นะครับ ก็แม่ครอบครัวนะครับ ภูมิใจในตัวลูกๆนะครับ ที่ขาดไม่ได้ขอบคุณ จริงๆเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้จริง ๆเลย เมื่อตอนอยู่ในไลฟ์สดนะครับ ก็ มันนึกไม่ออกนะครับ มันสดเกินไปวันนี้ <laughs> นะครับขอบคุณที่ พี FC นั่นแหละนะครับ เป็นพลังหลักในการขับเคลื่อนในการผลักดัน นะครับ ให้มีชื่อนุ๊กธนดลวันนี้ไปไปโอในวันนี้นะครับ แล้วก็นักร้องนะครับ น้องๆลูกค่ายสิงห์ทุกคนเป็นที่รู้จักของแฟนเพลงแฟนคลับทั่วประเทศนะครับ ขอบพระคุณมากๆ ขอบพระคุณจริงๆนะครับ
ครับ
นะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ
ก็ขอบคุณ FC นะครับ ผมอย่างที่ต้องพูดไปในไลฟ์สดนะเมื่อกี้ ขอบคุณมากๆที่ทำให้วันวันธรรมดาธรรมดาวันหนึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาเป็นวันที่พิเศษมากๆในปีนี้ ไม่เคยคิดว่าจะมีคนส่งช่อมาเยอะขนาดนี้ไม่มีไม่คิดว่ามีคนจะทำซุ้มดอกไม้ ไม่เคยคิดว่าจะมีคนรักเราเยอะขนาดนี้ ปีที่พิเศษพิเศษมากๆ ขอบคุณ FC ทุกคนขอบคุณแม่ขอบคุณพ่อคุณแม่ทุกคนเลยครับขอบคุณนะครับ
เจริญเจริญนะครับ
ว่าฉันรักเธอ